รู้จักคำว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานไหม คำพูดง่ายๆแค่นี้แหละแต่มันลึกซึ้ง อยากได้ของเขา โดยไม่มีอะไร ไปแลกเปลี่ยนมันก็ ลำบากใจอยู่เหมือนกับไปยืมตังค์เข้ามาแหละ ตอนไปยืมก็ได้หมดทุกอย่างนั่นแหละ พอเขาจะเอาคืนทีนี้ร้อยแปดเหตุผลเข้ามา ลองคิดดูดิถ้าเขามายืมเราบ้างล่ะ แล้วเขาไม่มีให้เราอ่ะเราจะรู้สึกยังไง ก็รู้สึกมันเหมือนกันเนาะคือแบบว่า เหมือนเขามาโกหกเราอ่ะมาหลอกเราอ่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองไม่มีปัญญาจะหามาคืนเขาน่ะก็ยังจะมาเอา เงินเขาน่ะ อืม มัน ยังไงนะมันเสียความรู้สึกเนาะแล้ว ต่อไปเนี่ยข้างหน้าอยากให้เราช่วยอีกเราคงจะไม่ช่วยนะบอกให้ง่ายๆเรื่องเงินเงินเงินทองทอง จิตใต้สำนึกของเรา เราต้องรักษาเครดิตเราไว้ดิพูดอะไรไว้ทำอะไรไว้ ถ้าอยากให้เขาช่วยอยากให้เขาเชื่อถือ มันก็อยู่ที่เงินนี่แหละครับ มันไม่อยู่ที่อะไรหรอก ไปยืมเขา ก็ต้องหาคืนเขา ถ้าอยากจะยืมเขาต่ออยากจะให้เขาช่วยเหลือต่อก็ยืมเขา ถ้าบอกว่าไม่มี ถ้าไม่หาไม่มีทางมีครับ ก็เหมือนอยากไปยืมเขาแหละถ้านั่งอยู่เฉยๆไม่มีใครเอาตังค์มาให้ นั่นแหละก็เหมือนเราไปกู้หนี้ยืมสินเขาแหละ ก็คิดว่าจะหาคืนเขาได้ก็สุดท้ายก็หาคืนเขาไม่ได้ก็ต้องหาครับ เงินไม่เงินไม่ลอยมาหาเราอย่างเดียว เราต้องไขว่คว้าหามัน ขี้เกียจไม่มีทางเจริญหรอกครับ มันต้องขยัน ทุกอย่างมีการแลกเปลี่ยนกันหมดแหละ บอกไว้ในถึงจุดจุดนี้นี่แหละคือหลักสำคัญของเงิน ความเป็นเงินเงินทองทองอืมผม คือพูดคำไหนคำนั้นอ่ะ คือทำจริงอ่ะ มันต้องไปตามสเต็ปอย่าคิดว่าผมจะไม่ทำผมทำครับแต่ว่าผมค่อยๆทำแค่นั้นเอง อย่าให้ไม่ต้องบุ่มบามแต่ว่าผมกดดันแน่นอน ถ้าไม่จ่ายตังค์ผม ผมบอกแค่นั้นกดดันหนักเลย เงินผมอยู่ในกระเป๋า ผมไม่ ให้ เรียกให้ใครมาเอาแต่พวกคนเรียกร้องเอง อยากจะได้บอกในวันแรกแล้ว ว่าถ้าผิดสัญญาเป็นยังไง มันก็ตามนั้นน่ะคำไหนคำนั้น ทุกคนทำตัวของทุกคนเอง ผมไม่ได้กำหนดอะไร คุณกำหนดคุณเอง ว่าถ้าทำไม่ได้ตามสัญญา อยากทำอะไรก็ยอม โอเค ก็ต้องยึดทรัพย์กันบ้างละมีข้อลักข้อ อ่ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันกันบ้างละมันถึงจะกระตุ้นได้คนพวกนี้ เอาคืนนะครับใจเขาใจเรา เงินเขาเขาก็หวง ถ้ายืมไปไม่มีผลประโยชน์อะไรไม่รู้จะให้ยืมทำไมทุกอย่างมันเป็นผลประโยชน์หมดแหละ ฝากไว้แค่นี้ครับ